เปลี่ยนโช้คที่ไหน ยังไงยังไงก็ไม่ได้เหมือนที่เราแน่นอนครับ ลูกค้าบอก สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาพบกับการติดตั้งตัว Isuzu Mu X อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับยังเป็นช่วงล่างเดิมอยู่ความสูงเดิม วันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากปรับปรุงช่วงล่างให้ดีขึ้น อยากได้ความแน่นกระชับมากขึ้น ขับดีขึ้นสนุกขึ้น ก็คุยกันเรื่องรายละเอียดครับ เรื่องการใช้งานเรื่องน้ำหนักเรื่องความเร็วในการใช้งาน สุดท้ายจบเสร็จสิ้นนะครับ ก็สรุปกันมาว่าจะติดตั้งเป็นชุดนี้ ชุดนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูกันทีละรายการเลยครับ สำหรับเซตนี้นะครับที่ผมเลือกให้ลูกค้าก็คือตัวหน้านะครับจะเป็นโช้ค Profender นะครับเป็นรุ่น Queen Series Queen Series ตัวนี้ครับจะปรับได้ สิบหก ระดับบนหัวโช้คนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นปรับเรื่องค่า rebound นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นโช้คตัว monotube นะครับ sub tank แยก ปรับ แปด ระดับครับ อันนี้จะเป็นกับปรับขา compression นะครับ การที่เป็น sub tank แยกข้อดีนะครับ เราสามารถวาง sub tank ในตำแหน่งที่ที่เหมาะสมต่อการปรับครับ เพราะถ้าเป็นตัวที่เป็น piggyback บางครั้งเราจะมุดปรับยากขึ้นนะครับ และแน่นอนว่าเราปรับโช้คมาได้ดีแล้ว เราก็ไม่ต้องการความตึงตังหรือแข็งเกินไป เราก็จะจับคู่กับตัว Z-Link จาก S.T.B Power ครับ ซึ่งตัว Z-Link ของเราเป็นรุ่น ball joint ครับ ตัวนี้จะให้ตัวอิสระมากขึ้น แล้วก็ให้ความเนียนกับการใช้งานมากขึ้นครับ
ถามลูกค้าว่าทำไมเลือกติด Z-Link กับเปลี่ยนโช้คที่เราลูกค้าบอกว่าถ้าเปลี่ยนโช้คอย่างเดียวที่อื่นยังไงก็ไม่จบ
อันนี้ก็เป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับ ก่อนที่จะเริ่มการติดตั้งก็เป็นโช้คเดิมนะครับ สปริงเดิม กันเซเดิมทุกอย่างเดิมครับ แล้วติดเสร็จแล้วเป็นยังไงเราพามาชมกัน ครับผม มาถึงก็เริ่มเลยนะครับ คราวนี้เราจะเริ่มจากการเปลี่ยนโช้คหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการจะถอดล้อข้างหน้าออกครับสำหรับข้อดีของโช้คตัว Queen Series นะครับ ตัว Queen Series เองเนี่ยมันจะมีการปรับระดับได้หกระดับ คือเป็นการปรับขา rebound คำว่าปรับขา rebound คือ จังหวะขายืดตัวครับพอโช้คมีการยุบตัวลงมาใช่ไหมครับ เวลายืดตัวเนี่ยยืดเร็วยืดช้าคือการปรับตรงนี้เรียกว่าการปรับขา rebound และข้อดีอย่างของโช้คตัว Queen Series นะครับคือมันปรับ preload สปริงได้พูดง่ายๆว่าอนาคตเรามีการยกหรือการโหลดแล้วแต่สเปคโช้คนะครับมันจะปรับฐาน preload ตรงเนี้ยของสปริงได้ให้ยกขึ้นและอีก step หนึ่งคือการปรับเนี่ยครับระยะของโช้คซึ่งท่อนี้จะเป็นเกลียวจะเป็น strut รอบตัว มันทำให้เรายืดหรือหดเรื่องระยะของตัวโช้คได้อีกอีก step นึงครับ นี่คือจุดเด่นหลักๆของตัว Queen Series นะครับที่ได้รับความนิยมกันค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้เราก็ทำการรื้อด้านหน้านะครับ เอาโช้คตัวเก่าออกนะครับ แล้วก็ กำลังจะเอาโช้คตัวใหม่ที่เป็นโช้ค Profender Queen Series เข้ามาติดตั้งแทนนะครับ จะเป็น โช้คใหม่กับโช้คเก่านะครับ มีความต่างเรื่องขดสปริงด้วย ขนาดนะครับ แล้วก็การปรับได้ ติดตั้งตัวโช้คใหม่เข้าไปแทนที่นะครับของเดิม ซึ่งข้อดีของ Queen Series อย่างหนึ่งในการติดตั้งนะครับ คือเราไม่ต้องถอดสปริงเดิมนะครับ ก็คือยกชุดเดิมออกไปได้เลยโช้คอัพหน้านะครับ แล้วก็เอาตัว
Twin Series เข้าไปแทน แต่จุดสังเกตอีกข้อหนึ่งของ Twin Series นะครับ ถ้าใครที่อยากได้ข้างหน้าสูงขึ้นหรือต่ำลง อย่าลืมปรับระยะด้วยนะครับ เพราะบางทีค่าสเปคโรงงานที่มานะครับ ระยะความยาวกระบอกโช้คเนี่ยมันจะไม่ได้เท่า standard เป๊ะๆนะครับต้องวัดเช็คก่อนอีกที ถ้าไม่งั้นเวลาเราใส่ไปเลย โดยที่ไม่วัดอาจจะเจอว่าหน้าโยงหรือไม่ก็หน้าทิ่มครับ อันนี้ต้องต้องตรวจเช็คกันดูอีกทีนะครับสำหรับตัว Twin Series
ตอนนี้ด้านหน้าก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ มิว เอ็กซ์ นะครับของเดิมจริงๆด้านหน้ามันจะทิ่มด้านหลังมันจะโด่งๆครับก็เลยตั้งด้านหน้าขึ้นมานิดนึงเพราะลูกค้าบอกว่านั่งกันไม่ได้เยอะครับแล้วก็อยากให้ทรงมันใกล้เคียงกันก็เลยให้หน้าต่ำกว่าหลังนิดเดียวครับเผื่อนั่งเยอะและบรรทุกท้ายจะได้ไม่ห้อยครับ
และสำหรับโช้คด้านหลังนะครับ เราเลือกใช้เป็นตัว monogroove นะครับ ปรับได้แปดระดับปรับมันจะอยู่ที่ตรง sub tank นะครับ ตัวปรับนี่จะเป็นตัวปรับตรงนี้ แล้วข้อดีของตัวที่เป็น sub tank แยกนะครับ เราสามารถวางตำแหน่งตัว sub tank ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันปรับง่ายครับ ไม่ต้องมุดไปเยอะ อันนี้ข้อดีของตัวตัวนี้ ซึ่งโช้คหลังตัวนี้ตัวปรับแปดนะครับ จะเป็นปรับขา compression คำว่า compression คือจังหวะขายุบครับ จังหวะยุบตัวเนี่ย การที่เราปรับมันจะทำให้ยุบช้าหรือยุบเร็วอยู่ที่การปรับเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการถอดโช้คเดิมนะครับ โช้คเดิมที่ติดมากับตัวรถออกเพื่อจะใส่ตัวโช้ค Profender ตัวปรับแปด sub tank เข้าไปแทนที่นะครับ ตอนนี้กำลังง่วนอยู่หลังรถเลยครับ เพราะว่าโช้คปรับแปดอย่างที่บอกครับ เราติดตั้งโช้คแล้ว sub tank เนี่ยเราสามารถย้ายออกมาอยู่ข้างนอกได้
หลังจากติดตั้งตัวโช้คอัพด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับจับยึดตัว sub tank แล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งตัว Z-Link ต่อนะครับ ตอนนี้เราประกอบตัวจับยึดแขนนะครับ ซ้ายและขวาเรียบร้อย และกำลังเคลียร์พื้นที่ด้านหลังนะครับ เพื่อจะทำการสร้างจุดยึดแล้วก็ จุดเชื่อมนะครับ เพื่อติดตั้ง Z-Link ต่อไป
คันนี้นะครับลูกค้าใช้ล้อ ต้องเรียกว่าล้ออะไรเดียวบางคนเรียกว่าล้อ fuel บางคนเรียกว่า fuel ก็แล้วแต่เรียกครับจริงคำนี้ F U E L เนี่ย ฝั่งอังกฤษก็เรียกอีกแบบหนึ่งฝั่งอเมริกาก็เรียกแบบหนึ่งครับแล้วแต่ว่าใครจะสำเนียงเรียกอะไรตัวนี้เป็นขอบสิบแปดครับล้อตัวนี้ได้ชื่อเรื่องความทนทานครับและน้ำหนักที่เยอะครับ เป็นล้อสไตล์ออฟโรดครับแล้วก็ลูกค้าใส่ยาง เค โอ ทู ครับโอ้ตัวแพงด้วยนะ เค โอ ทู เนี่ย ก็หล่อดีครับดูบึกบึนดี หลังจากเรานะครับติดตั้งโช้คอัพด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ประกอบตัวจับแขนทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะขึ้นตัวแขนนะครับการขึ้นแขนนี้นะครับเพื่อจะ กำหนดจุดนะครับว่าจุดเชื่อมจะอยู่บริเวณไหนของเสื้อเพลาครับเห็นสายรั้งไหมครับเส้นสีฟ้าๆเนี่ยสายรั้งนี่คือรถนะครับกลุ่มพวกนี้ครับมันจะมีการล้นออกไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวาแล้วแต่ครับปัจจัยขึ้นอยู่กับโช้คขึ้นอยู่กับสปริงขึ้นอยู่กับสไตล์รถนะครับซึ่งล้นแน่นอนสองข้างไม่เท่ากันการติดตั้งของเรานะครับเราจะมีการดึงเพื่อให้ล้อนะครับเข้ามาอยู่ใน center จากนั้นค่อยกำหนดจุดครับ ใครที่ยกนะครับใครที่โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับล้นล้นมากล้นน้อยมันดูได้ที่ วัดได้เลยครับเอาตลับเมตรวัดได้เลยแต่บางทีเรื่องลายยางเอยหรือว่าเรื่องซุ้มล้อเงี้ยบางทีทำให้เรามองไม่เห็นครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งกลางแล้วนะครับ ซึ่งตำแหน่งกลางอย่างที่บอกมันต้องดูเรื่องระยะยุบของตัวรถด้วยครับ วัดจากอะไร วัดจากระยะยุบโช้คหรือระยะยางกันกระแทกครับ ว่ายุบแล้วต้องไม่โดน จากนั้นนะครับเราก็เริ่มทำการสร้างหมุดเชื่อมนะครับ บริเวณเสื้อเพลาซึ่งอย่างที่บอกตำแหน่งของหมุดเชื่อมนะครับ อิงจากปัจจัยความสูงรถด้วยครับ ระยะยุบรถด้วยครับ การใช้งานลูกค้ามีผลหมดครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเชื่อมครับทำฉากรับแรงทำสีกันสนิมครับ บริเวณ งานเชื่อมของเรา จากนั้นก็จะประกอบนะครับ ตัวแขนสลิงเข้าไป นี่เป็นขั้นตอนนะครับ การประกอบพร้อมกับหยด กันคลายครับ จริงๆน็อตที่ผมใช้ก็เป็นน็อตกันคลายอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแรงรถบางทีการทำงานหรือการใช้งานนะมันมีโอกาสทำให้น็อตมันคลายได้ การเพิ่มเขาเรียกว่า ความมั่นใจดีกว่า ก็ดีขึ้น เสร็จแล้วครับ หน้าตาเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะออกมาแบบนี้เลย คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่น ball joint นะครับ แขนกลมสีบอลแบบเชื่อมกับเสื้อเพลาครับ พร้อมกับเปลี่ยนโช้คสี่ต้น หน้าหลังจาก Profender สปริงหลังใช้สปริงเดิมครับ สปริงหน้ามันมาพร้อมกับโช้คอยู่แล้ว ลูกค้าท่านนี้นะครับ มาจากจังหวัดอิตรดุษเฮ้ยอุตรดิตถ์ครับ คุยกันมานานนานเลยแหละ ปรึกษากันตลอด คุยกันเยอะเลยครับ พอคุยกันเสร็จตกลงแนะนำไปก็ลูกค้า say yes แล้วก็มาครับมาติดตั้ง คันนี้นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะ ผมมีการอย่างที่บอก up ด้านหน้าครับ up ด้านหน้าคือความสูงด้านหน้าให้มันขึ้นขึ้นมาจากความสูงเดิมครับ เพราะว่าอย่างที่บอก MU-X หน้ามันค่อนข้างทิ่ม เมื่อเราติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรเกี่ยวกับด้านหน้าครับ การตั้งศูนย์เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ใครบอกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องตั้ง mark ไว้แล้ว อย่าเชื่อครับ และอย่างคันนี้อย่างที่บอกมันเปลี่ยนแปลงความสูงนะครับ ควรตั้งเป็นอย่างยิ่งก็ตั้งศูนย์ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับ Isuzu มิว เอ็กซ์ คันนี้เป็นไงฮะ หล่อบึกบึนดี ด้านหน้าก็สูงขึ้นมาหน่อยครับ ดูแบบดู balance กันดีดูแบบเออกำลังดี ไม่ได้แบบหน้าทิ่มมากอะไรเงี้ยครับ เผื่อไว้บรรทุกได้นิดหน่อย สวยหล่อกำลังดีครับ ลูกค้านะครับ ลูกเล็กด้วยสองคนเดินทางไกลบ่อยท่องเที่ยวบ่อยเขาบอก step นี้เขาโอเคมากเขาชอบใช้งานง่าย ไม่อยากให้มันตึงตังหรือแข็งเกินไป ถามลูกค้าเขาบอกคนละเรื่องกับตอนไปเลยครับ อาการท้ายสะบัดหายเลยครับ นี่ครับ เชื่อเราแล้วจะดีเอง นี่ก็เป็นชุดที่ลูกค้าติดตั้งไปนะครับ ใครนะครับใช้ MU-X หรือรุ่นไหนอยากได้เซตนี้ทักมาครับ เรายินดีให้คำแนะนำอย่างถึงที่สุดแน่นอนครับ